แล้วก็ทางฝั่งนี้ จะไปจริงๆเหรอ คือแล้วนี่จะปั่นไปยังไงอะ กิ่งไม้อะโอ้โห ลงเขา คือต่อหน้าทุกคนก็ต้องยิ้มนะ แต่จริงๆบอกเลยว่าตอนนี้นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดอยู่ข้างทางแถวๆบ้านนะ คือนิดลืมหมวกกันน็อกอะทุกคน <laughs> โนแมนก็เลยต้องขับรถจักรยานกลับไปที่บ้านนะคะ เพื่อไปเอาหมวกกันน็อกให้นิด จะไปที่ไหนกันนิดไม่รู้นะ เพราะว่าแต่ละวันอะเราไปกันเกือบทุกๆ2วันเลยนะ บางครั้งก็อาจจะ3วันถ้าฝนตกโนแมนมาแล้วนะคะ เพราะมันอยู่ใกล้ๆนี้เองเนาะ คือลืมได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เตรียมนั่นเตรียมนี่เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย เพราะวันนี้อากาศดี <laughs> Dankeschön หนูมันบอกว่าไม่ได้นะต้องใส่ เพราะว่าเดี๋ยวอันตราย เพราะว่าเราอาจจะเข้าป่านะคะ เมื่อวานนี้เราก็เข้าป่านะ คือเข้าป่าแบบทรหดเลยอะทุกคนเมื่อวานนี้เราแบบเจองูด้วยตัวเบ้อเร่อเลย แต่ทีนี้ว่าคืองูมันไปอีกด้านหนึ่งมันหนีจากโนแมนเพราะว่าโนแมนนำหน้านิดนะคะ แล้วมันก็พุ่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วเมื่อวานเนี้ยนิดไม่ได้ถ่ายคลิปวันนี้นิดก็เลยคิดว่าเอ้ย เดี๋ยวพาทุกคนไปปั่นจักรยานกันดีกว่า ไปค่ะเดี๋ยวออกเดินทางนะ นิดซื้อหมวกกันน็อกใหม่นะ ลืมบอกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ให้ดูด้วยนะ เพราะว่าอันเก่านะนิดยืมของน้องฟิโอนามาใช้นะคะ แต่ว่าหัวน้องก็เริ่มโตขึ้นนะ ต้องเปลี่ยนไซส์เหมือนกัน ยังไม่ได้ไปปั่นจักรยานกับเด็กๆเลยนะคะตั้งแต่มีจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวเราก็เลี้ยวเข้าป่าแล้วนะ นิดมัวแต่ปรับกล้องนะ โนแมนรออยู่ Entschuldigung ใช่ไหม เสร็จแล้ว กว่าจะตั้งกล้องได้ก็คือแบบนะ บางครั้งมันก็ไม่ตรงล็อกนะคะ บางครั้งมันก็ตรงล็อก เอาจริงนิดยังไม่รู้ทางเลยนะ โอเค โนแมนเขา ส่งมาให้ เพราะว่าเรามีแอป ร่วมกันนะคะ ก็คือถ้าโนแมนรู้ว่าจะไปไหนแล้วกดส่งมาที่นิดมันก็จะขึ้น บนนาวีของนิดนะคะ เครื่องบอกทางหรือว่า คอมเล็กๆบนจอ จักรยาน อีก 2.3 กิโลเมตรเลี้ยว ซ้ายมือ เราต้องตรงไปเรื่อยๆก่อน ในป่าช่วงหน้าร้อนผลไม้เยอะนะ แต่ว่าโนแมนเขาไม่ค่อยให้เก็บนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้เก็บแค่เชอร์รี่ ส่วนลูกบลูเบอร์รี่หรือว่าราสเบอร์รี่อะไรเงี้ย โนแมนเขาไม่ค่อยให้เก็บ <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อยนะ ไม่ให้เก็บเลย เมื่อวานไปปั่นจักรยานคือถ่านนิดหมดเลยนะ โนแมนเขาก็ชาร์จไฟฟ้าให้วันนี้เต็มนะคะ ในป่าแถวบ้านนิดไม่น่ากลัวนะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ว่าสองข้างทางอ่ะ เขาเพิ่งมาตัดหญ้าใหม่ๆเลยนะ ให้นิดเดาน่าจะเมื่อวานนี้นะคะ หรือว่าวันก่อนเพราะนิดยังได้กลิ่นหญ้าอยู่เลย หรือว่ากิ่งไม้ที่เขามาตัดอ่ะ ก็คือสองข้างทางก็จะเกลียนเลยนะ วันนี้อากาศเริ่มเย็น เมื่อวานอากาศร้อนมากใส่กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น แล้วก็โดนยุงกัดแบบ <laughs> ทั้งตัวเลยอะ วันนี้พร้อมนะคะ ใส่กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวมา ทายากันยุงแล้วเรียบร้อยนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทายากันยุงด้วยนะคะ ทาแต่ครีมกันแดดเพราะว่าร้อนจริงๆ 100% แบตเตอรี่เต็มร้อย อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย เรามาจากทางนี้ แล้วก็พักดื่มน้ำกันแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้นี้ทำกล้องตกก็คือมันแบบไม้กันสั่นมันสะเทือนมากเกินนะคะ ตอนที่เราขับ กลางหมู่บ้านอะเหมือนปกติที่นิดแบบเคยเข้าหมู่บ้านคือทางมันจะเป็นหินอีกแบบหนึ่งเนาะก็คือหล่นเลยนะคะ นิดก็เลยไม่กล้าเอามือถือติดไว้กับไม้กันสั่นนะ ก็เลยเดี๋ยวจอดให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ นี่เราอยู่กลางป่าเลยนะ ก็อีกเดี๋ยว อีก700 เมตรนะ ก็ตามนี้เลยนะคะ
Wir müssen jetzt
เลี้ยว ต้องกลับเหรอทำไมอ่ะ
Darum. Oder müssen wir durch den Wald durchfahren?
อ๋อน้องมันบอกว่ามีทางแยกเมื่อกี้เราแยกมาจากตรงนั้นนะ ก็โอเคนะคะน้องมันบอกว่าเลี้ยว ก็ตามนั้นเลยนะ ดูทางดีๆ เมื่อกี้ไม่พาไปนะ <laughs> ดูทางแต่ละที่ที่น้องมันเขาพานิดไป คือแย่ลงเรื่อยๆ มีทางฝั่งนี้ แล้วก็ทางฝั่งนี้ จะไปจริงๆเหรอ ขนาดกิ่งไม้ล้มแบบนี้นะ Willst du wirklich weiterfahren? ดูสิทุกคน ไปค่ะ เอาไงก็เอากัน เนี่ยเขาบอกให้เลี้ยวนะ ดูทางนะทุกคน คือแล้วนี่จะปั่นไปยังไงอะ กิ่งไม้อะโอ้โห อีกแล้ว คานเอาอีกแล้ว ทรมานทรกรรม ไปต่อ อีก 80 เมตรต้องเลี้ยวซ้าย หวังว่าจะเป็นทางที่ดีกว่าเดิม มีรอยขี้เป็นก้อนๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจากในป่าหรือว่าเป็นม้า แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นขี้ม้ามากกว่า เพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเมืองม้านะคะ ม้าเยอะ มีทั้งคอกม้า เรียนขี่ม้าได้อะไรเงี้ย เกี่ยวกับม้า ก็มีของขายด้วย
Hier gibt's Pilze.
ฮะ
Meinst du, hier gibt's dann später Pilze?
ไม่ได้ยินอะไรนะ
Meinst du, es gibt dann hier später mal Pilze?
Ach so, weiß nicht, kann schon sein, ja, aber muss man halt suchen. หนูมันบอกเธอคิดว่าป่านี้จะมีเห็ดไหม <laughs> นิดบอกไม่รู้ต้องลองหาดู มันก็อาจจะมีนะ ตอนนี้นิดใช้ไม้กันสั่นอีกแล้วนะคะ เพราะว่านิดอยากให้ดูบรรยากาศนะ แล้วก็ทางที่เราปั่นนะคะ เมื่อกี้ตอนที่มือถือนี่ตกในเมืองอะ บอกเลยนะแบบลุ้นมากอะนึกว่าหน้ากระจกจะแตกแล้วนะคะเพราะว่าถ้าแตกอะต้องซ่อมแพงแน่ๆเลย ก็คือต้องซื้อมือถือใหม่เลยแหละเผลอๆนะ ถ้าซ่อมไม่ได้นะคะ แต่โชคดี ปอกมือถือนี่แข็งแรงทนทานนะ ไม่บิ่นเลยนะคะ หนามาก ถึงแล้วที่นี่เป็นภูเขาที่สูงที่สุด ที่อยู่หมู่บ้านนิดนะ ตอนนี้กำลังหาทางกลับบ้านหรือว่าไปต่อนะคะ เนี่ยก็ขึ้นเนินตรงนี้มา เนี่ยตรงเนินตรงนี้แหละน้องมันบอก ประมาณนี้ อะไรขาวๆอ่ะน้องมันเพสอะ น้องมันคุกมา เห็ดอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย เห็นไหมเมื่อกี้น้องมันเพิ่งถามเธอว่าป่านี้มีเห็ดไหม แต่ว่าเราไม่รู้นี่สิว่าเห็ดอะไรกินได้หรือเปล่า คือเขาแบบมีเยอะจริงนะลามไปทั่วเลย กระเป๋าใส่ของหน้ารถมีเสื้อกันหนาวแล้วก็กระเป๋าเครื่องดื่ม ไม่มีอะไรมาเยอะนะคะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็มีเงินนิดหน่อยนะ ไปค่ะน้องแม่นเสร็จละ โอ้โห ลงเขา อีกแล้วนะโนแมน ต้องค่อยๆไป คือมันจะเห็นมุมไม้กันสั่นนิดนึงนะคะนี่ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันช่วยไม่ได้จริงๆนะ ถึงแล้ว สุดยอดเลย เริ่มรำคาญแล้วนะ คือทางมันแบบ สุดยอดอะ พาดูวิว ดอกไม้ ไปทางไหนต่อ มี3ทาง มันบอกเจอเร อะไรอะ โว้
Weggelaufen.
อาโซ หนูมันเจอกวางวิ่งไป พอได้ยินเสียงคนเขาก็กลัวเนาะ
Hörst du?
ยา ได้ยินเสียงไกลๆ น่าจะอยู่ไปทางโน้นนะคะ
Roter Fingerhut.
โนมันอยากรู้ว่าดอกไม้ อะไรทำไมสวยจัง คือมันเป็นเหมือนกระดิ่งอะ กลกยังวะฮะ
Fingerhut, ja.
Fingerhut หมวก ไปดูข้างทาง เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ
Giftpflanze.
ก็คือเราเคยดูครั้งหนึ่งนี่จำได้ หนูมันบอกว่ามันเป็นพิษนะ ดอกไม้ตัวนี้ เห็นดอกสวยๆนะคะ แต่ว่าอันตราย
Wie ein Märchen, oder?
หืม
Schaut aus wie in einem Märchen.
Was für eine Märchen?
Ja, eine gruselige Geschichte schaut
Hä?
aus wie in einer gruseligen Geschichte.
Ach so. Ja, auch schön langsam hier.
Okay, ich wollte dich verkaufen hier.
Es ist wirklich ein Wald, wo man nicht kennt und einfach so rein. Ist ja voll gefährlich. Niemand kann denn mir helfen.
Ich da vorne gleich Stadt.
Ja, aber bitte nächstes Mal nicht mehr so.
Nee.
Das ist ein bisschen schlimm für mich. ต้องให้บ่น คือทางดีๆมีให้ไปก็ไม่ไปอ่ะทุกคนต้องมาทางแบบเนี้ย คือพอแบบมันเป็นแบบนี้นานๆอ่ะนี่ก็ชักจะแบบโมโหแล้วนะ เขาบอกข้างหน้านี้เดี๋ยวก็เข้าหมู่บ้านแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านไหน คือมันเมื่อยแขนปวดก้น ดีที่ใส่กางเกงขายาวแล้วเนี่ย ต้นคัน เรเนส คือต่อหน้าทุกคนก็ต้องยิ้มนะ แต่จริงๆบอกเลยว่าตอนนี้นี่ ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สูง ความแรงความเร็วเทอร์โบ เพราะขึ้นเขาอีกแล้วอะ คือขึ้นเขาเนียนๆราบๆก็ยังโอเคนะแต่อันนี้มันเป็นแบบป่าหญ้าแล้วไม่มีรากไม้ด้วยมันก็สะเทือนแบบ <laughs> ก้นเนาะระบม นี่เราปั่นกันมา นานขนาดไหนแล้วเนี่ย12 กิโลเมตรจากบ้าน56 นาที โอ้เขายังชั่ว ข้างหน้านี้เป็นทางธรรมดาแล้วนะ ดีขึ้นมาหน่อย กิ่งไม้อ่ะ เราขับตรงมาเพราะโนมันบอกว่าเราไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา กิ่งไม้ ตรงนี้เป็นทางดีขึ้นมาหน่อย น้องมันพาเลี้ยวลงมาดู แม่น้ำ
Hm, die Leute sind schon drin, aber.
หรอน้องมันบอกว่าข้างในมีคนนะ เขาน่าจะแบบอยู่เฉยๆนะคะ แต่ว่าร้านอาหารนะดูปิดนานแล้วนะ จากเห็นด้านนอกก็คือรกมากเลยนะคะ หรือว่าอาจจะ บูรณะซ่อมแซมก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ทางนั้นมีคนเดินเล่นอยู่นะคะ เห็นไกลๆ มีเป็ดมีห่านด้วย เห็นไหมอะทุกคน ซูมซูม บรรยากาศนะคะ โนมันไปทางไหน เรายืนอยู่ ติดถนนใหญ่นะเนี่ย ได้ยินเสียงรถผ่านไปมา โนมันหายไปแล้วจริงๆอะทุกคน <laughs> ไปทางไหนอะ ไปค่ะไปต่อกัน ถึงหมู่บ้านนิดแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่ละกันนะคะ สวัสดีค่ะ